พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะ ไปทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
รอก่อนได้ไหมพี่ยังไม่เสร็จเลย
แต่ฉันหิวตอนนี้นี่ กว่าพี่จะซักผ้าเสร็จ ไปทำให้ฉันก่อนนะ ฉันหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
จ้าจ้า
ถ้ากินแต่ของพวกเนี้ย มันต้องแสบท้องมากเลยใช่ไหม
ใช่
เออ พี่ช่วยไปทำกับข้าวไหมฉันกับเพื่อนกินหน่อยสิ
เงินในบัญชีพี่หายไปไหนหมด
โอ๊ยนึกว่าเรื่องอะไร คือฉันเอาเงินไปซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะ เนี่ยใบเนี้ยยากมากเลยนะกว่าจะได้มา
มันจะเกินไปแล้วนะนิด กระเป๋าใบเดิมพี่ก็เพิ่งซื้อให้เงินในบัญชีก็ไม่เหลือสักบาท
โอ๊ยมันจะไปยากอะไร ระดับพี่อ่ะหาใหม่ได้สบายอยู่ละ
พี่เริ่มจะทนไม่ไหวกับนิสัยของนิดแล้วนะ
นี่พี่กล้าว่าฉันเหรอ
เออ วันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะเอาแต่ใจ แล้วถ้านิดยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพี่จะไม่ทนอยู่แล้วนะ
เออ ไปเลย ถ้าคิดว่าหาใหม่ได้ดีกว่าฉันอ่ะ
ได้
ไปเลยนะ ไม่ต้องคานเข่ากลับมานะ พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะ ไปทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
รอก่อนได้ไหมพี่ยังไม่เสร็จเลย
แต่ฉันหิวตอนนี้นี่ กว่าพี่จะซักผ้าเสร็จ ไปทำให้ฉันก่อนนะ ฉันหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
จ้าจ้ารอพี่แป๊บนะ นี่จ้ะ
พี่ไข่ดาวมันสุกไปอ่ะ พี่ก็รู้ว่าฉันกินไม่สุกมาก ไปทำให้ฉันใหม่หน่อยนะ
แต่นี่พี่ว่ามันก็กินได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่ทำให้ใหม่เนาะ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงมันกินไม่อร่อย ไปทำให้ฉันใหม่หน่อยนะนะนะ
จ้าจ้าจ้า รอพี่แป๊บนะ
น่ารักที่สุดเลย
นิดพี่จะได้ออกไปคุยงานกับลูกค้านะ อาจจะได้กลับดึกๆหน่อยอ่ะ
จ้าพี่ขับรถดีๆนะ
จ้ะ ขอโทษนะครับผมที่ผมมาช้า
เอ้า โชคโชคใช่ปะ จำไม่ได้ดิเราแนทไงที่เรียนมสาขาเดียวกันน่ะ
อ๋อแน็กเหรอ
อืม
นี่สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยจำแทบไม่ได้เลย
เออ เราก็เกือบจำแกไม่ได้เหมือนกันว่าแต่วันเนี้ยได้งานดีเลยนะ
ใช่ แต่ดีจริงๆนะเนี่ยลูกค้าเป็นแนทอ่ะได้ผ่อนคลาย
อืม อืมทำไมเป็นคนอื่นแล้วไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยหรอ
กดดันไง
อื เออไหนๆก็มาแล้วกินอะไรปะ
เอาดิ
กาแฟสักแก้วไหม
อืม
น้องคะ เมนูหน่อยค่ะ
แล้วเป็นไงน่ะสบายดีเปล่า
ก็สบายดีอ่ะงานเยอะดีแล้วแกอะ
สบายดีอ่ะงานก็เยอะเหมือนกันไม่ค่อยได้พักผ่อน
นั่นมันพี่โชคนี่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ ทำไมถึงได้สนิทสนมขนาดนั้น ไม่ได้ละ เรื่องนี้ต้องถึงเพื่อนฉัน ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปอีก หน่อย การนอกใจเพื่อนฉันเหรอ ถ่ายเก็บไว้เยอะๆเลย
ใช่ไหมเออแหละเนาะ
กลับมาแล้ว เอานิด เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้น
ในบอกไปคุยงานกับลูกค้าไง
พี่ไปคุยงานกับลูกค้าจริงๆ
คุยงานแล้วเนี่ยอะไร อีนี่มันใคร
เดี๋ยวพี่อธิบายได้นิด
ยังต้องอธิบายอะไรอีกชอบมันมากเหรอชอบมันมากก็ไปอยู่กับมันสิ
เดี๋ยวคนนี้เขาเป็นเพื่อนพี่สมัยมัธยมอ่ะเขาชื่อแนท แล้วเขาก็เป็นลูกค้าพี่อีกด้วย
พี่คิดว่าฉันโง่เชื่อพี่ง่ายๆเหรอ พี่พูดมาเลยนะพี่จะเลือกใครระหว่างฉันกับมัน
พี่ก็ต้องเลือกนิดอยู่แล้วสินิดเป็นเมียพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อกระเป๋าใบใหม่เป็นการง้อดีไหม
พูดแล้วนะ
จ้า
ฉันอยากได้ใบนี้อ่ะ
ไหน
ใบนี้อ่ะ
เฮ้ย แกดูนี่สิ น่ากินมากเลยอะ
เออจริงด้วยเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยอ่ะ
ใช่ไหม พูดแล้วฉันก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่ามันไม่มีขายแถวนี้อะดิ
ก็โทรบอกผัวแกไงให้ซื้อมาให้
แต่ว่าพี่โชคเขาออกไปคุยงานข้างนอกอ่ะ
โอ๊ย งานกับเมียให้เขาเลือกเอาสิ ว่าจะเลือกงานหรือจะเลือกเมีย โทรไปเลย
เออ จริงว่ะแกนี่ฉลาดจริงๆเลย
ใช่ไหม โทรไปเลย ฉันก็อยากกินแล้ว
แล้วก็งบประมาณน่าจะใช้ไปสัก50%ก่อน
เออแนท นิดโทรมาพี่ขอรับสายแป๊บนึงนะ
อืม
โหลนิดมีอะไรหรือเปล่า
พี่ฉันอยากกินของดองอ่ะซื้อเข้ามาให้ฉันหน่อยนะ ตอนนี้เลย
คือพี่คุยงานอยู่อะนิดนิดออกไปซื้อเองก่อนได้ไหม
แถวนี้มันมีขายที่ไหนล่ะอยู่ในหลืบขนาดนี้
งั้นรอพี่คุยงานเสร็จเดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปให้โอเคไหม
แต่ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะพี่ซื้อเข้ามาให้หน่อยนะ
แต่
ไม่รู้แหละถ้าพี่ไม่ซื้อมาให้อ่ะเราขาดกัน
เออ
ถ้ามีธุระด่วนอ่ะไปก่อนก็ได้นะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรเอาไว้คุยคราวหน้าก็ได้งานนี้มันไม่รีบอ่ะ
งั้นขอบใจมากนะ
อืม
เดี๋ยวโชคขอตัวก่อนนะ
โอเค
โอ้ยนี่ดีมากเลยแกใช่ไหม
ใช่
นิด
เออ
ผลไม้ดอง
ขอบคุณมากนะพี่ พี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ภูมิใจในตัวแกจริงๆเลยได้ผัวดีขนาดนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนจ้ะ คือถ้ากินแต่ของพวกเนี้ยมันต้องแสบท้องมากเลยใช่ไหม
ใช่
เออพี่ช่วยไปทำกับข้าวไหมฉันกับเพื่อนกินหน่อยสิ
ไหนไหนไหนอันไหน
เอออุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ
ฉันเห็นในโทรศัพท์เมื่อกี้น่ากินมากเลยเอาอันนี้ดีกว่าลองกิน
นี่แค่ดูดิเออ
นิด เงินในบัญชีพี่หายไปไหนหมด
โอ๊ยนึกว่าเรื่องอะไร คือฉันเอาเงินไปซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะเนี่ยใบเนี้ยยากมากเลยนะกว่าจะได้มา
มันจะเกินไปแล้วนะนิด กระเป๋าใบเดิมพี่ก็เพิ่งซื้อให้ เงินในบัญชีก็ไม่เหลือสักบาท
โอ๊ยมันจะไปยากอะไรระดับพี่อ่ะหาใหม่ได้สบายอยู่ละ
พี่เริ่มจะทนไม่ไหวกับนิสัยของนิดแล้วนะ
นี่พี่กล้าว่าฉันเหรอ
เออ วันวันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะเอาแต่ใจ แล้วถ้านิดยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพี่จะไม่ทนอยู่แล้วนะ
เออไปเลยถ้าคิดว่าหาใหม่ได้ดีกว่าฉันอ่ะ
ได้
ไปเลยนะไม่ต้องคานเข่ากลับมานะ พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยสิ เออหนีไปแล้วนี่หว่า สั่งกินก็ได้ ทำไมเงินในบัญชีไม่มีวะ โทรหาไอ้โมก็ได้ ทำไมไม่รับเนี่ย นอนต่อก็ได้ โม โม แกหายไปไหนมาตั้งหลายปีอ่ะแกรู้ไหมฉันลำบากมากเลยนะ
อีอย่าเข้ามาใกล้ฉันสกปรกฉันไม่รู้จักแก
ทำไมแกพูดแบบเนี้ยฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่มีเพื่อนเก็บขยะอย่างแกทีหลังอย่าเสอะมาใกล้ฉันอีก
โม ฉันก่อนนะ โม
ออกไปออกให้ออกไปไง
โม โม โม